ครับสวัสดีแล้วก็ทักทายไปยัง FC ครับพี่น้องคนรักควายทั่วประเทศครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย นะครับ มื้อนี้บ่าวโทนอยู่ฟาร์ม บ้านสวนมังกรหยกฟาร์มควายไทยนะครับพาพี่น้อง FC เฮามา เปิดฟาร์มครับพี่น้องครับแล้วก็เปิดตัวพ่อพันธุ์นะครับ มื้อนี้ก็ได้ขออนุญาต เสี่ยติงครับผม เป็นวัยรุ่นต้นแบบให้พี่น้องเกษตรกรเฮานะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นครับขออนุญาตมาทักทายครับ เสี่ยติงครับเจ้าของฟาร์มเฮาครับผม เสี่ยติงสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมครับ
ครับ สวัสดีทักทายพี่น้อง FC เฮาเป็นทางการนะครับ
ผมนาย บัณฑิตมนคุณแม่ครับ หรือว่าไอ้
ครับผม
บ้านสวนควายไทยมังกรหยกฟาร์มนั่นแหละครับ
ครับผม
ครับ
ครับที่ตั้งฟาร์มเฮาครับ
ไอ้บ้านเหล่าพัฒนาตำบลเหล่าพัฒนาอำเภอนาว่านครพนมครับผม
ครับผมเบอร์โทรเสี่ยติงนะครับ
080-186-5984 ครับผม
ครับผมเดี๋ยวก่อนจะชมพ่อพันธุ์ดาวรุ่งเขาเนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาสอบถามประวัติครับก่อนเข้าสู่วงการควาย นะครับก่อนหน้านี้คือเนี่ยครับข้างหลังเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น ซุ้มไก่ชน
แต่ก่อนก็
นะครับ ประวัติเป็นไงมาอย่างไรครับบอกพี่น้องนะครับ
เป็น ผมก็ ไป ประกอบงาน ฟาร์มไก่ชนนี่ มา10 กว่าปีแล้วครับ มาอยู่ในวงการไก่ชนก็10 กว่าปี แล้วก็ มาอยู่ในวงการควายก็3 ปี 4 ปีแล้วครับเลี้ยงควายมาเนี่ย
ครับ
แล้วก็ จากไก่ชนช่วงนี้เพิ่นก็เป็นโควิดนะครับแบบสนามปิดกับพักผ่อน
ครับ
ครับก็ยังพัฒนาคือเก่ามาจาก ฟาร์มไก่ละผมน่ะก็ได้มาสนใจควายก็เลี้ยงได้ 3-4 ปีแล้วครับผม
อ๋อครับ
ประวัติก็ ผมจบการศึกษาไอ้ คณะอุตสาหกรรมการผลิต
ครับ
จบปริญญาตรีอยู่มหาลัยราชภัฏสกลนครนี่แหละครับ
ครับผม
เป็น คนรุ่นใหม่
ครับ
ที่กำลัง หลงไหลในควายงามครับผม
ครับผม
กำลังพัฒนาครับ
ครับ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ยังบ่ได้ป๋าก็ยังเลี้ยงไก่คือเก่าเนาะ
ยังเลี้ยงคือเก่า
ไก่ชนคือเก่าครับ
ครับ
ผมพี่น้องครับ ไก่ชนก็เลี้ยงมาประมาณ10
13-14 ปีแล้วครับ
13 14 ปีครับผมพี่น้องครับ ก็น้องด้วย
ไก่ชนควายไทยอยู่ในสายเลือดครับ
อยู่ในสายเลือดครับบ่ถิ่มมาปากันนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับถ้ามีไก่ชนแล้วก็คือต้องมีควายไทยหอม
อยู่ แม่นครับผมแม่น
ผสมกันไปครับพี่น้องครับ แล้วประเทศนี้ครับจุดเปลี่ยนเนาะ จากไก่ชนมาเป็นควาย
ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าได้ยินข่าวว่าตอนนี้สมาชิกควายเฮาเนี่ยควายไทยเฮาเนี่ยครับ
ตอนนี้ทั้งแม่ลูกแล้วก็พ่อพันธุ์สองตัวพ่อพันธุ์ดาวรุ่ง
ครับ
มันก็ตก50กว่าพุ่นแล้วครับ
โอ้ครับ
ตอนนี้ครับ
เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตสอบถามรายละเอียดนะว่า
ครับ
จุดเปลี่ยนจากไก่มาเป็นควาย
ครับ
40-50ตัวเนี่ย
ครับ
คือได้หลายเลยครับเพชรยังไงมากครับบอกพี่น้องครับ
ตอนแรกผมก็ นำมาพัฒนานี่แหละครับบัดนี้ มันก็ออกแม่แพร่ลูกนะครับ มันก็เป็น จากหน่อยไปหาหลาย ครับผมก็เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นก็มีปีหน้านี่ทั้งฟาร์มก็ พร้อมที่จะเปิดแบ่งทายาทที่เป็น สายอุทัยแล้วก็เป็นสายเบิ้มพันล้านนี่แหละครับกำลังพัฒนานี่แหละครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ดาวรุ่งที่ทางฟาร์มกำลังปั้นขึ้นใหม่ครับผม
ครับ
ครับ
เราบัดเทื่อเนี่ยครับสอบถามอีกจักหน่อยครับผมว่า ในระยะเวลาที่เฮาเลี้ยงควายมาเนี่ย3 ปีเนาะ
ครับผม
ในวงการควายเฮาเนี่ยครับเป็นจั่งใดครับ อยากให้เป็น
ก็
แรงบันดาลใจอยากให้เป็น ต้นแบบของวัยรุ่นเฮาครับ
ครับ
มันดีจั่งใดครับ
ฝากเด้อครับสำหรับ น้องๆที่ กำลังศึกษาอยู่หรือว่ากำลังเรียนจบใหม่ๆครับ ตอนนี้ก็ สภาพเศรษฐกิจบ้านเมืองก็คือเฮาเห็นหูกันอยู่นี่แหละครับ ตัวนี้เป็นอาชีพที่ รองรับเฮาอีกตัวหนึ่ง ครับ
ครับ
บ่แม่นแต่ว่าเฮาสิ มุ่งไปแต่ทางเดียว แล้วก็ลืมตัวเก่าพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้นี่นะครับ
ครับ
ตัวนี้คือตัวที่ ยั่งยืน แล้วก็ ออกแม่แพร่ลูกไปหนานะครับ
ครับผม
น้องๆ คนเฮ็ดงานก็ได้เพราะมีเงินเก็บก็มาซื้องัวซื้อควายก็เริ่มหลายครับผมก็แนะนำตลอดสำหรับ มือใหม่แล้วก็ ผู้อยากเลี้ยงนะครับ ผู้อยากเลี้ยงก็กำลังแนะนำ
ครับ
ว่าเฮ็ดจั่งใดสิ อยู่ตรงนี้ได้นะครับเริ่มจาก น้อยๆซะก่อนครับ เริ่มจากน้อยๆซะก่อน
ครับ
จังบ่ได้ ลงทุนหลาย ครับ
จากทุนที่เรามีก่อนนะครับ
แม่นครับ
เริ่มต้นจากทุนที่มีเนาะ
ครับ
จาก1ตัว2ตัวจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ ครับ
ออกแม่แพร่ลูกครับ
ผมก็เริ่มจาก น้อยๆเริ่มจากน้อยๆผมก็ได้ค่อยขยับขยายมาก็จนซุมื้อนี่แหละครับ
ครับ ครับผม จนได้40-50ตัวพี่น้องสะอ่อนครับ
แม่นครับปีหน้าก็สิเริ่มเปิดแบ่งให้พี่น้องนะครับ
ครับ
มันเลี้ยงบ่ไหวแล้ว
แม่นบ่หลายล้านบ่ครับ
ครับ
ครับผมสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ว่าเป็นประวัติ เล็กๆครับผมที่สำคัญคือ เฮาได้อยู่บ้านเกิดเมืองนอนเฮาเนาะ
แม่นครับ
มาขึ้นถิ่นมาอยู่บ้านเฮา
แม่นครับก็ได้อยู่บ้านอยู่กับ
ครับ
ลูกกับเมียผมก็บ่ได้หนีไปไสก็อยู่นี่ตลอดครับ
ครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน
แม่นครับ
ครับอาชีพเกษตรกรครับพี่น้อง ครับอาชีพเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่แหละครับ ครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งครับผมครับเอามาเจอนี้ครับหลังจากที่ฟัง ประวัติ ครับของ เสี่ยติงครับพี่น้องครับเจ้าของฟาร์มเฮา ครับเสี่ยจะพาพี่น้องเฮาไปชมพ่อพันธุ์ดาวรุ่ง สายพัฒนานะครับพี่น้องครับ ที่อยู่ด้านเนี่ยครับ ด้านข้างหน้าบ่าวโทนเนี่ยครับ จะพามาสอบถามประวัติเราก่อเพิ่นนะครับเบิ่งความรอเพิ่นรอบลำตัว ครับว่าเราก่อเพิ่นมาแต่ไสครับ เอาละครับเสี่ยติงครับประเทศนี้ครับ แนะนำพี่น้องเขานะครับว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้เพิ่นชื่อหยังครับ
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ดาวรุ่งตัวใหม่ครับ ที่ทางฟาร์มกำลัง ปั้นอยู่ครับตัวนี้ครับ เจ้ามังกรทองครับบ้านสวนควายไทยมังกรหยกครับผม
ครับผมชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็เจ้ามังกรทอง
ครับผม
ครับผมเล่าก่อนนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกพ่อเบิ้มพันล้านครับ
ครับ
แม่ทรายทองของ เสียเลือดสกุลครับผม ครับ
เสียเลือด สกลนะครับแม่สายทองที่บ่าวโทนน่าจะได้ไปถ่ายถ้ำอยู่
ครับ ครับผม
นะครับประมาณ5-6 เดือนที่แล้วครับพี่น้องครับ
ครับ
แม่สายทองครับผม
อายุเพิ่นก็ ปีกับ10 เดือนครับ
1 ปีกับ 10 เดือนครับส่วนสูงครับ
ตอนนี้สูง151ครับ
สูง151ครับ
ครับผม
ถือว่าอายุหน่อยแล้วก็ ความสูงมากขนาดนี้ ถือว่าน่าติดตามน่าจับตามองครับพี่น้องครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้เฮาครับ ท้ายบักนาวตัดครับ ต้นหางใหญ่ครับพี่น้องครับหางยาวครับ เตรียมขั้นขึ้นเนี่ยครับแข้งขา ใหญ่ครับกีบเล็บใหญ่ครับ
ยืนให้เพิ่น
พร้อม
เบิ่งดูหมักละไอ้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู
เบิ่งข้างหน้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเทิร์นนี่ให้พ่อ
ยื
ออด
นงามๆดูถอยขึ้นจักหน่อย
จับที่งามๆจูงเพิ่นออมไปออมมากก็ได้ครับพ่อครับ ครับ ถอยจักหน่อยครับผม
มาได้ปะ ยืน
ครับผม
นะครับ
ปึ๊บโอ้ครับพี่น้องครับเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง
เงยแล้วบัดนี้
หน้าตารอครับผม
เป็นควายโครงสร้างใหญ่ครับ
ออกสางใหญ่
เป็นควาย เนื้อหลายครับ
ครับ
ถ่ายใหญ่ หางเลึกแข้งขาดีครับ
เบิ่งถ่ายเพิ่นอีกรอบหนึงครับ ตัวนี้ ประวัติเพิ่นนำเพิ่นเข้ามาเนี่ยครับจากไสจังใดครับบอกพี่น้องหนะครับ
ตัวนี้เป็น ผมนำเขามาจาก เสียเลือดเลยครับจาก
โอ
เฮียเลือดสกุ้ลเฮานี่แหละครับ
จากเฮียเลิศสกลฟาร์มเนาะ
ครับ
ครับ
ไปขอน้ำเล่าครับ อยากได้หลาย
ครับผม
ไปสู้ไปขอเล่านี่แหละครับ
ครับ
เล่ากับบ่อยากให้ดอกผม
<laughs>
จักนบจักกราบเอา <laughs> อยากได้ครับ
ครับผม เป็นยังไงครับเสี่ยเพิ่นคือใจอ่อนแบ่งให้ไปเท่านี้ครับ
ก็ขอบคุณเฮียคนหลายๆ
<laughs> ครับฝาก
<laughs> เที่ยว
เฮียเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณเฮียครับผ่านช่องบ่าวโทนครับผม
ครับเที่ยวไปจนสิได้เปลี่ยนยางรถพุ่นละครับ
<laughs> ครับผม ครับนี่แหละครับเดี๋ยวเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับในเมื่อเฮามีใจมากแล้ว นะครับเฮาอยากได้ก็ ไปมาหาสู่กันครับไปสู่ขอเพิ่นก็ได้มา ประจำการอยู่ฟาร์มเฮาครับ
เป็นควายโหนกเขาใหญ่
ครับผม
หัวใหญ่โหนกใหญ่เขาใหญ่ครับ
โอ้เบิ่งครับพี่น้อง เขาใหญ่หนาโหนกกะโหลกหนาซาใหญ่ครับพี่น้องครับ ต้นเขาใหญ่ครับต้นเขาใหญ่ เนี่ยครับ กระบาลหัวใหญ่แล้วก็เนี่ยครับเนี่ย ฐานเขาเพิ่นข้างล่างเนี่ยครับฐานเขาเพิ่นจะหนาครับพี่น้องครับ
เขาใหญ่แห้งครับต้องมาเบิ่งตัวจริงครับ
ใหญ่แห้งครับ
พี่น้องเพิ่นก็มาเบิ่งหลาย
ครับผม
ครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนครับ ขาใหญ่พร้อมครับพี่น้องครับแข้งขาเพิ่นมาดีเลย ครับ แล้วเป็นพ่อพันธุ์ที่ ประจำการอยู่ฟาร์มเฮานะครับที่จะเอาไว้ ผลิตทายาท
ครับผมแม่นครับ
เนาะเอาไว้แบ่งปัน ครับ แต่พี่น้องเกษตรกรสนใจอยาก เอาแม่พันธุ์เฮามาทับมาผสมครับ เป็นอีกพ่อพันธุ์หนึ่งครับเนี่ยน่าจะได้พัฒนาเร็วๆนี้เนาะ ผสมเร็วๆเนี่ย ว่าตอนนี้เพิ่นอายุแค่1 ปีกับ
1 ปี 10 เดือนครับ
10 เดือนครับพี่น้องครับรออายุครับพี่น้องครับ
151ครับส่วนสูง
สูง151ครับ รออายุเพิ่นจักหน่อยครับ ครับ
ผมก็ว่าเพิ่น
ถ่ายงามถ่ายงามครับ นี่ครับ หางก็ยาวครับ
ลึก หางลึก
หางลึกหางยาว ทายาท เบิ่มพันล้านครับพี่น้องครับ สำคัญคือหน้าตาเพิ่นรอครับพี่น้องครับหน้าตารอ นะครับ หูเชื่องกินเก่ง นะครับ หูหลายครับพี่น้อง
เพิ่นอยากหยอกล่ะครับนะ
ครับเพิ่นมักตะเขาเพิ่นนี่แหละครับลำเขาเพิ่น
<laughs>
แข้งขา เล็บก็เดิมๆครับยังบ่ได้แต่งหยังเนาะ
บ่ได้เฮ็ดเลยครับ
ก็เป็นธรรมชาติเลยครับ แต่ว่าออกมาจากฟาร์มใหญ่ฟาร์มดังครับของฟาร์มเสียเลิศสกลฟาร์ม นะครับมีแต่แม่ใหญ่ๆได้เด็ดคือกัน เราก็ดีทุกตัวครับ ครับเสี่ยติงครับประเทศนี้เป้าหมาย ของพ่อพันธุ์ตัวนี้เฮาที่มาประจำการอยู่ฟาร์มมาเนี่ยครับเป้าหมายเฮาเพียงใดครับ
เป้าหมายผมเอาไว้ พัฒนาควาย เป็นควายยุคใหม่ในอนาคตนะครับ เป็นควายที่มาครบทั้ง เนื้อหนังผิวพรรณหน้าเขา ครับ การพัฒนาความสูงกล้ามเนื้อนะครับ ผมก็ว่าเพิ่นสิ ตอบโจทย์บ่น้อยก็หลายนะครับ ในทางฟาร์มอยู่ครับแล้วก็ ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรตอนนี้เพิ่นก็โทรเข้ามาถามอยู่ ว่า อนาคตสิเปิด ผสมจริงบ่เปิด อันนั้นบ่นี่ผม ก็รับปากไว้อยู่ครับว่าสิผสมจริงให้อยู่
ครับผม
แต่ว่าให้เพิ่นได้อายุก่อนนะครับ
รออายุเพิ่นจักหน่อยเนาะครับให้เพิ่น
ครับ
ใหญ่กว่านี้ครับพี่น้องครับ เพื่อที่จะจ่ายลูกมาได้แบบ เก่งแบบเด็ดขาดครับต้องรออายุจักหน่อยครับ
ผู้เพิ่นมาเบิ่งตัวจริงเพิ่นก็ มักนำหลายคนอยู่ครับ
ครับผม นะครับพี่น้องครับ ก็เป็นอีกพ่อพันธุ์หนึ่งครับฝากพี่น้อง FC ครับ ช่องบ่าวโทนครับฝากติดตามเพิ่นครับ เจ้ามังกรทอง ครับ ครับผมเสี่ยครับก่อนจบคลิปจบรายการครับ ฝากถึงพ่อพันธุ์เฮาแล้วก็ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ เฮานะครับ
ครับก็ ในการเลี้ยงควายงามนะครับ ก็ มาศึกษาเบิ่งหรือว่า สอบถามผู้ใหญ่ที่เพิ่นอยู่ในวงการก่อนก็ได้ครับ จั่งตัดสินใจว่า เฮาสิเลี้ยงแบบใดสิเฮ็ดแบบใดที่สำคัญก็ ให้มันเหมาะสมกับทุนเฮานั่นล่ะครับ ที่สิพัฒนานะครับ อาชีพ การปศุสัตว์เลี้ยงควายก็เป็นอาชีพที่ตอนนี้กำลังมาแรง ครับคนรุ่นใหม่
ครับ
รุ่นเก่าเพิ่นก็สนใจหลายครับ ซุมื้อนี้ควายก็ ราคาสูงขึ้นเป็นเท่าตัว
ครับ
ในการพัฒนานะครับ ผมก็ฝากให้ น้องๆหรือ คนที่สนใจใหม่นี่ก็ ศึกษาก่อนครับเฮ็ดเป็นอาชีพได้เลี้ยงครอบครัวเราได้ครับ ถ้าต่อไปในอนาคตก็ มันก็ดีขึ้นนะพี่ เพราะว่า เมื่อก่อนมันก็ ราคามันก็บ่ปานนี้แล้วก็ ควายงามนี่นับมื้อแฮ่งสิหายากไปหน้าครับ
ครับผม
มีเพิ่นก็บ่ขายลางเทื่อ เงินเราพร้อมซื้อเพิ่นก็บ่ขายให้เรา
<laughs> ครับผม
ครับ
ถือว่าเริ่มต้นตอนนี้ก็ยังบ่สาย
แม่นครับ
เริ่มต้นตอนใดก็ยังบ่สาย
บ่สายครับผมก็
ครับเลี้ยงได้เบิดทุกยามเลยครับพี่น้องครับ
บ่ได้เลี้ยงโดนครับผมก็เลี้ยงมา 3-4 ปีนะครับ
ครับผม
ก็ได้อยู่ได้กินได้ อยู่นำลูกนำเมียนำพ่อนำแม่ก็ญ้อนเพิ่นนี่ล่ะครับ
ครับ โอ้สุดยอดครับ
ครับ
โอเคครับผมสุดยอดแนวคิดแล้วก็สุดยอดความหล่อครับของเจ้ามังกรทองเฮาครับ ครับผมมื้อนี้ครับบ่าวโทนคนโก้ครับจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะครับ ก็ขอบคุณเสี่ยติ๋งหลายๆครับขอบคุณคร
คัรับผมครับ
บ ครับแล้วก็ขอบคุณ
ครับยินดีครับผม
พ่อออดหลายๆครับขอบคุณครับที่อนุญาตให้ เยี่ยมชมครับแลกเปลี่ยนแนวคิดประสบการณ์ดีๆครับ ถือว่าเป็น เกษตรวัยรุ่นต้นแบบตัวอย่างที่ดีครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเฮานะครับนำไปพัฒนาปรับใช้ได้นะครับ ครับผมพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
คุณพ่อ